は生きる。残酷な天使のテーゼ、窓辺からやがて飛び立つ。ほとばしる熱いパトスで思い出を裏切るな。
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมนะครับจิ๊บ SakuraNene แล้วก็อยู่กับแอนสโกชีนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่ว่าเราจะมาเล่นเกมนอกแบงดิมกันบ้างแล้วกัน เพราะว่าคือแอนสโกชีครับก็เบื่อแบงดิมแบบเต็มทนและจำไม่ไหวแล้ว เพราะว่าไงอะไอดีมันหายไปสองรอบแล้วล่าสุดก็เมื่อไม่กี่วันที่แล้วนะครับ ก็ไปงงแงใส่แอรินโกนะครับว่าไอดีเซิร์ฟยุ่นมันหายอีกแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เรียบร้อยครับแอนสโกชีก็ นอยไปตามระเบียบคราวแรกก็อะไรนะไอดีมอร์ฟอร์แบบ full นะครับ หายรอบนี้ ไอดีนานามินะครับเพิ่งได้นานามิคีราเฟสมาไม่นาน ไม่ใช่ไม่นาน ได้ไอดีไอดีนานามิมา ทีนี้เปิดได้คีราเฟสปุ๊บ อ่ะตอนต่อไปได้นานามิห้าดาวปุ๊บนะไม่กี่ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาไอดีหายครับ ก็ เจ๊งกระบงไปตามระเบียบ ก็ถือว่าเซ็งเซ็งนะครับแอสโกชิก็คือเซ็งนะครับอดโชว์ อดโชว์การ์ดมอร์ฟอร์ที่แบบโอ้โหอยากได้มาเรียบร้อยเลยทีเดียวนะครับ เพราะถือว่า เสียดายแต่ ทำไงได้อะเกมมันห่วย จริงๆไม่ได้ห่วยหรอกแต่แม่งระบบมันห่วยเท่านั้นเองนะครับ ก็ ประมาณนี้ทีนี้ผมอยู่กับเกม World of Tanks Blitz นะครับ ก็เป็นการที่ว่าเราเอา เกมที่ว่าเราไม่รู้จะเล่นอะไรดีอะแล้วก็เอามาเล่นนะครับ ก็ทีเนี้ยผมจะเปิดในส่วนของ replay แล้วกัน ถ้าเกิดสมมติว่าวิดีโออ่ะมีคนดูเยอะหรือมีอ่าผลตอบรับที่ดีผมก็จะ ทำ part ต่อไปนะครับ ก็ใครมีเกมแนะนำก็สามารถไปคอมเมนต์ที่ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ก็อ่ะเข้าสู่ช่วง replay กันได้เลยครับ ก็สำหรับเกมนี้นะครับ ก็เป็นเกมที่ผมเพิ่งกลับมาเล่น Type Type หกสิบสี่แบบจริงๆจังๆนะครับอ่ะเพิ่มเติมนะครับ Type หกสิบสี่นะครับ ก็เป็น รถถังบอสสัญชาติจีนนะครับ ก็ผมชอบเรียกว่าไอ Hellcat จีนแดงเนี่ยเพราะว่ามันลักษณะมันคล้ายดีนะครับ แต่ น่าจะวิ่งช้ากว่าครับ แต่ปืนหันเร็วกว่าเท่านั้นเอง ก็ทีนี้ครับต้นเกมผมจะส่งเพื่อนนะครับ ก็คือ เอ ซี โฟร์ Sentinel นะครับ Sentinel แปลว่าผู้พิทักษ์นะครับอ่ะอันนี้ผมเสริมความหมายให้นะครับ ก็ส่งเพื่อนไปแล้วนะครับ และทีนี้คือผมก็อยู่ช่วงแบบอ่าโอเคคันนี้แบบวิ่งไวดีนะอะไรประมาณนี้เพราะผมก็ไม่ได้แตะนานนะครับ ไม่ได้แตะนานก็แบบอาจจะสมองปลาทองไปหน่อยลืมเลือนนะครับ ก็ไอทีเนี้ยก็จุดเนี้ยคือผมรู้สึกเอะใจนิดนึงเพราะว่ามันมีอ่าอะไรนะในส่วนของศัตรูอะปกติอะตอนผมเล่นตลอดอะมันจะมีศัตรูมาตลอดนะครับ ก็รอบนี้มันไม่เจอนะก็แปลกๆแล้วแล้วทีนี้ศัตรูศัตรูก็เริ่มยึดฐานทีครับ ผมก็เลยแบบ อ่าพยายามส่งเพื่อนนะครับ แต่เพื่อนก็เหมือนลังเลอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นรูปภาพอ่าเป็นวิดีโอให้นะครับ ก็คือตรงเนี้ย จุดเนี้ยครับก็เป็นจุดที่ว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์อีกจุดหนึ่งเลยของทั้งสองฝ่ายนะครับ ในช่วงเกมต้นเกมประมาณนี้นะครับ ก็อ่ะเดี๋ยวผมวิ่งต่อครับก็แล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นครับ ก็ นั่นแหละครับไฟไหม้ครับ แล้วก็วิ่งอ่ะผมก็วิ่งไปแล้วครับ ทีนี้ผมก็เล็งอ่า เอส สามห้า สี่ เอ นะครับ ก็ยิงไปหนึ่งทีแล้วนะครับ ก็ด้วยความที่ว่ามันยิงง่ายนั่นเองนะครับ ก็ ไอ พี นะครับ โดนยิงไปสองนัดแล้วเนี่ย แล้วก็นัดที่สามก็ เรียบร้อยครับ แตกครับหนึ่งคัน ไปรัดชาวบ้านดีๆนี่เองหนึ่งนัดนะครับ นัดนี้ขอรับเธอนั่นเอง แล้วก็โซลานะครับ ผมก็จะวิ่งแต่ปรากฏว่า ก็มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ
I like it cut, G.
นั่นแหละครับ โดนแกงแบงไปอย่างน่าสงสารครับโซร้อย ทีเนี้ยหลังจากนั้นอ่าผมก็แบบแอบเมานิดนึงเพราะว่ายังคุมรถถังไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็แบบ อาจจะวิ่งชนเพื่อนบ้างอะไรอย่างนี้ ทีนี้ผมก็เริ่มวิ่งไปจุด อ่า ตรงที่มีศัตรูเยอะครับ แต่คือแบบมันมีแชทมาผมก็เลยแบบ อ่านแชทแป๊บนึงแล้วก็วิ่งต่อนะครับก็แบบรีบอะ เกมตึงอะไรอย่างนี้ อารมณ์แบบภาษาอีสปอร์ตก็คือเกมตึงนะฮะ ก็แบบวิ่งไปแล้ว แต่ทีเนี้ยความไม่คาดอ่า ความตกอย่างผมก็เกิดขึ้นจากตรงเนี้ยครับ ไอ้เชี่ย สู้แล้วไวโอ้โหเฮียเฮียแล้วเฮียแล้ว ไม่ถอยก็ตายอ่ะอ่ะ อือหือ บอกเลยถ้าเกิดป้อมปืนพังอ่ะ อันนี้คือปัญหาของรถถังที่เป็นสายป้อมปืนนะครับ เพราะว่าแบบมันไม่ใช่เหมือนยานพิฆาตอ่ะ และทีเนี้ยไอ้จุดนี้คือจุดวัดเลยครับ ถ้าเกิดว่าผมมี skill น้อยพอน้อยเกินไปอ่ะ คือผมไม่รอดนะครับ ก็แบบ เนี่ยโซลาวิ่งมาแล้ว แล้วก็แบบ แปะอืม timing ดีมาก คือแกผมพลาดไปนิดเดียวครับ ก็โดนซูร้อยวายยิงพังไปแล้วนะครับ เพราะว่าซูร้อยวายผมรู้เวลานะครับ ทีนี้ผมก็จะล้าเคลชูแต่ว่า ว้าว แล้วก็ จะยิงปุ๊บ ผมเล็งแล้ว ผมเล็งแล้ว เรียบร้อยครับ โดนเพื่อนละ แต่ที่ผมก็ไปเล็งอีกคันหนึ่งแทน แล้วก็แบบ อ่า สวนไปหนึ่งทีนะครับ ก็แตก ทีนี้มันจะเกิดเหตุการณ์ดังต่อไปนี้ครับ ที่ผมกำลังจะยิงแต่ทว่า เรียบร้อยครับ แล้วก็ผมไปเล็งคันอื่นแทน ก็คันนี้ครับ ก็เป็น Object สองสี่คันสุดท้ายครับ ผมก็เล็งแบบ อ่ะ ไล่ต่อแล้วกัน คันนี้ผมขอต่อส่วนๆแล้วกันนะครับ คันนี้ แบบ อืม ยิงไปอีกหนึ่งที คันนี้ผมมองว่าปืนนะก็ถือโอเคสามเทียหกอะที่แบบยิงนัดละร้อยกว่าอะไรเงี้ย แล้วก็ผม แล้วก็มันก็จะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นครับ เรียบร้อยเว้ย ฮะ ไม่ได้เล่นนะกูยังเซียนอยู่เหมือนเดิม อ่าแล้วก็ส่วนท้ายนะครับ ก็คือในส่วนของเนี่ย อ่า เรียกว่าไงดี เหรียญตาที่ได้ครับ ก็คือถือว่าตึงๆอยู่เก็บรถถังสี่คันอะไรเงี้ยลาชาวบ้านไปตั้งสองคัน <laughs> ประมาณนี้ครับ ก็ โอ้ ไม่ได้เล่นนานแต่ก็ฝีมือยัง ยังแบบไม่แย่เกินไปนะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใครมีเกมอะไรที่สามารถนำเสนอได้ก็สามารถนำเสนอได้นะครับ ถ้าเป็นเกมมือถือเดี๋ยวแอสโคชิอาจจะหยิบมาเล่นให้นะครับ แต่เกิดแบบเอ้ยแอสโคชิรู้สึกว่าชอบมากก็ อาจจะทำเป็นซีรีส์ part เลยก็ได้ หรือถ้าเกิดเป็นเกมคอมก็ลองอ่านำเสนอให้แอลินโกจิป SakuraNene ได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ จิป SakuraNene นะครับ ก็กับแอสโคชิก็ขอตัวไปก่อนนะครับ เจอกันในวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ